กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 3 ของนั่งฉอด วันนี้เราจะมาคุยกันกับเกมสล๊อตสไตล์ญี่ปุ่นอย่าง Hoodandwolf เกมสล๊อตที่มีภาพกราฟิกในแบบมังงะ สีสันสดใส โดนใจวัยอุตคุทั้งหลาย ซึ่งเราจะไม่ได้มารีวิวตัวเกม แต่จะเป็นพูดถึงเนื้อหาของเกมแทน เกม Hoodandwolf เป็นเกมสล๊อตที่หากใครได้ลองเล่น ก็จะแอบคุ้นๆกับตัวละครในเกมอย่างแน่นอน เพราะตัวละครเอกทั้งสองตัวนั้นก็มาจากนิทานดังอย่างหนูน้อยหมวกแดงนั่นเอง โดยตัวเกมก็ได้นำมาปรับใหม่ กลายเป็นสาวน้อยที่มีพลังสามารถกลายร่างเป็นกระต่าย ถือเคียวสุดโหด พร้อมไล่ฟันเจ้าหมาป่าแบบเลือดเต็มจอ เห็นความดุของสาวน้อยในเกมนี้แล้ว ก็แอบนึกถึงหนูน้อยหมวกแดงเวอร์ชั่นของพี่น้องตระกูลกริมก่อนจะโดนปรับให้เข้ากับเด็กเหมือนกันนะครับ โดยในนิทานหนูน้อยหมวกแดงนั้น คนที่เคยได้ยินหรือได้ฟัง อาจจะได้รับรู้เรื่องราวเวอร์ชั่นหลังดิสนีย์ปรับให้เข้ากับวัยเด็กๆ ทำให้มีความละมุนและมักจะจบแบบ happy ending แต่ก็มักจะไม่พ้นแอบมีความรุนแรงบางอย่าง ที่แอบติดมาจากต้นฉบับด้วย เวอร์ชั่นดั้งเดิมของหนูน้อยหมวกแดง ได้ถูกรวบรวมโดยสองพี่น้องตระกูลกริม ซึ่งก็เป็นสองพี่น้องนักวิชาการ ชาวเยอรมัน ที่เป็นที่รู้จักจากการรวบรวมผลงานนิทาน และเทพนิยายพื้นบ้านออกมาให้คนภายนอกได้อ่านกัน โดยเนื้อเรื่องของหนูน้อยหมวกแดงในปัจจุบัน ก็มีเนื้อหาแบบที่คุณผู้ชมได้ยินกัน หรือหากบางคนยังไม่เคยได้ยิน ผมก็ขอนำมาเล่าให้ฟังกันอีกรอบนะครับ
Grimm's the name. Two M's. We are the Brothers Grimm.
การละครั้งหนึ่ง สมัยไหนผมไม่รู้ คุณแม่ที่ติดง่วนกับงานบ้าน ได้วานให้หนูน้อยบุตรสาว เอาของไปให้คุณยาย ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ก่อนออกเดินทาง คุณแม่ได้บอกให้เธอระวังหมาป่าที่อยู่แถวนั้น และในระหว่างทางที่จะไปพบกับคุณยาย เธอก็ได้พบกับหมาป่าที่ปลอมตัวมาเพื่อหลอกล่อให้หนูน้อยหลงกล เพื่อพาไปแดก แต่หนูน้อยก็โชคดีและรอดพ้นมาได้
Warm welcome.
Big Bad Wolf!
และพอหมาป่ารู้ว่าเธอกำลังเดินทางไปหาคุณยาย มันจึงคิดแผนชั่ว ล่วงหน้าไปดักรอยังบ้านคุณยาย พร้อมจับคุณยายกิน และปลอมตัวเนียนเป็นหญิงแก่ เพื่อนั่งรอหนูน้อยหมวกแดงมาถึง ซึ่งเมื่อเธอเดินทางมาถึงบ้านของคุณยายนั้น เจ้าหมาป่าก็ได้พยายามออกอุบาย ให้เธอเดินเข้ามาใกล้ เพื่อที่จะได้จับกินได้สะดวก และในที่สุดเจ้าหมาป่าก็สามารถจับหนูน้อยหมวกแดงกินลงท้องไปได้ แต่โชคยังดีที่มีช่างตัดไม้ผ่านมาช่วยได้ทัน โดยการใช้กรรไกรตัดไปที่ท้องของหมาป่า ตอนที่มันหลับปุ๋ยเพราะความอิ่มทำให้ช่วยคุณน้อยหมวกแดงพร้อมกับคุณยายออกมาได้แบบเป็นๆ ส่วนเจ้าหมาป่านั้นก็โชคร้ายโดนช่างตัดไม้เอาหินยัดท้องและเย็บคืนไป จบแบบ happy ending
His ears and pushed him out of the house with all his strength.
ส่วนในเวอร์ชั่นดั้งเดิมนั้น เนื้อหาส่วนใหญ่จะคล้ายกับเวอร์ชั่นที่ผมเล่าไป แต่จะมาแตกต่างหลังจากช่วงที่หมาป่าได้กินคุณยายเข้าไปแล้วนั้น มันก็เอาชิ้นส่วนเครื่องในที่เหลืออยู่ พร้อมกองเลือดมาประดับบ้าน พร้อมกับนำเลือดมาให้หนูน้อยได้ดื่ม พร้อมกับสั่งให้หนูน้อยทำการเปื้อนผ้าเอาจนหมดและเต้น จนเจ้าหมาเกิดอารมณ์ จึงข่มขืนและกลืนลงท้องไป ซึ่งที่มาของคำว่าหมวกแดงก็เป็นเพราะตอนที่เธอโดนเจ้าหมาข่มขืนนั้น เลือดของคุณยายที่ติดตัวเจ้าหมาอยู่ มันไปโดนเข้ากับหมวกสีขาวของเธอ จนชุ่มไปด้วยเลือด และกลายเป็นสีแดงทั้งใบนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อหาใน EP นี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่า โหด ดิบ เถื่อน เหมือนหลุดออกมาจากโดจิน 18 บวกกันเลยทีเดียว สมกับเป็นนิทานสมัยก่อน ที่คนได้แค่ก้าวออกจากบ้านก็อาจมีเหตุให้ตายกันได้เลย และแน่นอนว่านิทานของตะวันตกโหดๆแบบนี้ นิทานของไทยหากไปดูเวอร์ชั่นดั้งเดิมกันจริงๆ ก็โหดไม่แพ้กันเลย มีทั้งการทรมาน การฆ่ากันอย่างโหดเหี้ยมข่มขืน ไปจนถึงการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง ก็น่าคิดนะครับ ว่าในยุคสมัยก่อนมันโหดร้ายขนาดไหน คนถึงสามารถแต่งนิทานแบบนี้ออกมาเล่าเพื่อความเพลิดเพลินใจได้ และนอกจากนี้ใครที่อยากลองเล่นหนูน้อยหมวกแดง ไปไล่ตีแก้แค้นเจ้าหมาป่าก็ไปเล่นกับเราได้นะครับ เรามีทางให้เข้าเล่น พร้อมพูดคุยกันต่างๆ นานาในกลุ่ม Telegram ซึ่งผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ description นี้เลย ส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือใครที่มีข้อติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ผมจะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี